สวัสดีครับพ่อวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อวัวสวัสดีค่ะ
พ่อวัวเซียวพ่อหญิงครับ FC ต้องมาตามครับอยู่น้ำกันนี่แหละครับ FC ฝันดีเนาะครับพ่องัว
ฝันดีอยู่
เอาเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับคุณพ่อ
ฝันว่านอนอยู่มีคนมากระซิบอยู่ในหู
นอนอยู่เถียงนา
นอนอยู่บ้านหลังใหม่นี่แหละ
โอ้บ้านหลังใหม่
บ้านอันนี้น้องเมีย
โอ้บ้านน้องเมียครับ
ฝันว่าผู้ชายผู้หนึ่งย่างมาก็มากระซิบซื้อเอาเด้อว่า160เพิ่นว่า
160
160แต่
160มากระซิบข้างหูเป็นผู้ชายเลย
เป็นผู้ชาย
เห็นโตเลยบ่ครับ
เป็นคนย่างย่องย่องย่องมา
โอ้ครับ
ย่างมาก็นอนอยู่มาบอกใส่หูซื้อเอาเด้อ160เพิ่นว่า
ครับ 160
160
ครับ
รูปร่างสูงใหญ่
รูปร่างสูงใหญ่
คนขาวอวบใหญ่ขาวจนพูนคือคล้ายๆคือฝรั่ง
อืม รูปร่างใหญ่สูง
โอ้ค่ายฝรั่งครับไปนอนบ้านหลังใหม่นี่บ้านเลขที่ตัวใดครับมียัง
ยังอยู่
ยังบ่ได้บ้านเลขที่
ได้แล้วก็อยู่นำเจ้าของเพิ่นเพิ่นไปขออยู่ก็บ่ได้
โอ้
ถามเพิ่น
บ่ฮู้เนาะ
ก็รักษาบ้านเพิ่นอยู่หั้นเบิ่งแยงบ้านเพิ่นอยู่หั้น
ครับเจ้าของบ้านเพิ่นไปไสล่ะครับ
อยู่กรุงเทพ
โอ้เพิ่นสร้างไว้เพิ่นไปอยู่กรุงเทพ
ก็เบิ่งดูแลให้เพิ่น
ดูแลทำความสะอาดเฝ้าเรือนให้เพิ่น
เฝ้าเรือนเบิ่งแยงให้
ให้ญาติพี่น้อง ครับสองตัวเพิ่นบอกตัวใดครับพ่องัว
สองตัว
ครับเพิ่นบอกบ่
33เพิ่นว่า
33อืม
สองตัว33
อ้าวเป๋าครับไผมักเป๋าก็เอาเนาะ160ได้ยินจ๊ะๆเลยได้ยินจ๊ะๆบ่ครับ
ได้ยิน ได้ยินกับหูเลยตัวนี้
ครับ
ก็นอนอยู่มาก้มลงบอก160เพิ่นว่า
อืม ครับ
แต่มันสิก็ซองเสียงเบิ่งอันนี้ซื้อกลับไปกลับมาเอา061 160
โอ้ตัดเลนตัดเลนครับ
ตัดเลนตัดหน้าตัดหลังเลนเนาะค่ะเนาะ
อืม
บัดหามันออกกลับกัน
ครับ
บ่แน่นอนลางเทื่อมันก็เข้าโต๊ด3โตก็ได้เรา
ครับ
จัก10 บาท9 บาท
ครับ
20เสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนาตามความฝันบัดหามันเป็นจริง
ครับ
ของหมู่นี้มันก็
อ้าวเราก็บ่มีไผรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับเนาะ
บางทีมันก็แน่นอน แม่น
อันเป็นจั่งใดครับความเคลื่อนไหวของผีแม่หม้ายบาดนี้ผีแม่หม้ายมาบอกตัวใดครับ
มาใหม่ๆอยู่
บ่
แต่บ่ทันบอกย่างมากับลูกอยู่บ่ทันว่าจั่งใด
โอ้เห็นย่างผ่านหน้าบ้านอยู่
ย่างผ่านอยู่
ครับ
อยู่ทางนานั่นล่ะแต่ก็บ่เห็นบอกเบอร์
อืม ครับ
คือซุเทื่อคือว่างวดต่อไปบุก็บ่แน่
ครับ
คือเขาบ่อยากน้ำอยากในบ่คิดอยู่ดอก
ครับ
เขาบ่ได้ถามกิน
อืมบ่ได้มาถามกินนำพ่องัวเนาะ
แต่กี้เขามาขอกินน้ำ
ครับ
ก็เลย บอกเลขมันก็ถูกอยู่ดอก
ครับ
ก็ถูกสองงวดนั่นล่ะแต่มันก็ใกล้เคียงดูอยู่ดอก
อ่ะตัวนี้160เนาะพ่องัวเนาะ
160กับ 33
ครับ ครับขอบคุณครับพ่อวัว
ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับ FC ตัวเลขของพ่อวัวครับ FC พ่อวัวฝันแม่นเนาะประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2568ครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC เลข3ตัวครับ160 160ครับเลข2ตัว3333ครับ FC เนาะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
แล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ